Open Chat คืออะไร เหมือนกลุ่ม LINE ใช่ไหม วิธีการสร้างและวิธีการใช้งานเป็นอย่างไร ข้อดีและข้อควรระวังในการใช้งานต่างๆ มีคนถามเข้ามาบ่อยมากๆเลยว่าเราใช้ Open Chat ขายของแทน LINE OA ดีไหม วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันค่ะ Open Chat คือห้องแชทที่มีลักษณะภายนอกเหมือนกลุ่ม LINE ที่เราใช้งานปกติเลยนะคะ เพียงแต่จะมีความแตกต่างกันอยู่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆฟีเจอร์ต่างๆ โดยปกติแล้วการเข้าร่วมกลุ่ม LINE เนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนกับใครสักคนในกลุ่มนะคะ แล้วก็เกิดการสร้างกลุ่มเชิญกันผ่าน LINE นะคะ แล้วก็สร้างกลุ่มเสร็จปุ๊บก็เข้าไปพูดคุยกันใช่ไหม แต่ตัว Open Chat เนี่ยจะแตกต่างออกไปนะคะ ตรงที่มันมีลักษณะเป็น Community มากกว่า เราสามารถเข้าร่วมกลุ่มต่างๆ ได้ตามความสนใจที่เรามีนะคะ แล้วก็คุณสามารถเข้าร่วม Open Chat ได้โดยที่ไม่ต้องรู้จักหรือเป็นเพื่อนใน LINE กับคนใน Open Chat นั้นๆมาก่อน วิธีการสร้างและวิธีการใช้งานมีดังนี้นะคะ ให้ไปที่หน้าแชทอาจจะเห็นว่ามุมขวาบนตรงนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์ต่างๆ แสดงผลอยู่นะ ให้เลือกอันขวาสุดนะคะ แล้วก็เลือก Open Chat นะคะ จะอยู่ขวาสุดเช่นเดียวกัน ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าไปอยู่ที่หน้า Open Chat เรียบร้อยแล้วนะ จะเห็นว่าในหน้า Open Chat เนี่ยจะโชว์ topic ต่างๆ ที่เราอาจจะสนใจนะคะ เช่นข่าว หุ้น เที่ยวไทย ซีรีส์ อนิเมะต่างๆนะคะ เราก็สามารถกดดูเลือกหัวข้อที่เราสนใจได้เลยนะคะ เมื่อเราเลือกหัวข้อที่เราสนใจเนี่ยมันจะพาเราไปที่หน้า search หน้าค้นหานะคะ เช่นสมมติว่าทีมกดหัวข้อเที่ยวไทย จะเจอห้อง Open Chat ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเที่ยวๆขึ้นมา ซึ่งเราก็สามารถกดเพื่อขอร่วมเข้าร่วม Open Chat นั้นๆได้เลยนะคะ เนี่ยกด Join with new profile นะคะ ตรงด้านบนเนี่ยจะมี category ต่างๆ ให้เลือกมากมายเลยนะคะ ในส่วนของการสร้าง Open Chat เนี่ยไม่ยากนะคะ ตรงด้านล่างของหน้าจอจะมีปุ่ม Create Open Chat อยู่ ก็สามารถกดได้เลยนะ พอเข้าไปเนี่ย Create Open Chat นะคะ ให้ใส่ชื่อตามที่เราจะต้องการสร้างนะคะ ใส่ description นะคะ ต่อมานะคะ category เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ทีหลังอีกทีนะคะ แล้วก็ allow search นะคะ จะให้ห้อง Open Chat เนี้ยสามารถ search เจอได้หรือไม่นะคะ ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวสำหรับคนที่เราอยากเชิญเข้าร่วมเท่านั้นเนี่ยก็ให้กดปิดไปได้นะ เสร็จแล้วกด next มุมขวาบน จะเจอหน้าให้ตั้งค่าโปรไฟล์ของเราเองนะคะ เราสามารถใส่ชื่ออะไรก็ได้ที่คนใน Open Chat เนี่ยจะรู้จักเรานะคะ ในที่นี้ซิมทีมขอใส่ชื่อเป็นทีม Sellsuki นะคะ แล้วก็รูปโปรไฟล์สามารถเลือกรูปจากอัลบั้มในโทรศัพท์ของเราได้ หรือเราจะเลือกรูปน่ารักน่ารักที่ทางไลน์มีไว้ให้เช่นเดียวกันก็ได้นะคะอ่ะเลือกรูปแมว เสร็จแล้วกด done นะคะ เสร็จสิ้น เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ตัว Open Chat มาใช้งานนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากตั้งค่าเพิ่มเติม ให้กดตรงมุมขวาบนที่เป็นรูปสามขีดนะคะ หรือเจ้าปุ่มแฮมเบอร์เกอร์ ให้ไปตรง Other Setting นะคะ ตั้งค่าต่างๆ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราสามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็รูปของเราจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนต่อๆไปเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าห้อง Open Chat นะคะ เรามาไล่ดูทีละเมนูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ Open Chat Name ซึ่งเป็นชื่อที่เราเพิ่งตั้งค่าไปเมื่อสักครู่นะคะ โดยชื่อนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะ ตามที่เราต้องการได้เลย Cover Photo ค่ะ ก็คือรูป cover ของห้อง Open Chat นี้ Description ค่ะคำอธิบายเพิ่มเติมของห้อง Open Chat นะคะคำอธิบายเพิ่มเติมเช่นอย่างห้องเที่ยวไทยนะคะ ก็รู้ก่อนใครโปรไฟไหม้ อัปเดตทั้งวันจองทันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เที่ยววัดสวยทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเราห้อง Open Chat ของเราเกี่ยวกับอะไรนะคะ สามารถเลือกใส่ description ตามที่เราต้องการได้เลย เพื่ออธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่ต้องการจะเข้ามาจอยเนี่ยว่าห้องของเราเกี่ยวกับอะไรนะคะ อันต่อมา category นะคะ ประเภทของ Open Chat ถ้าห้อง Open Chat ของเราเป็นห้อง Public หรือห้องสาธารณะนะคะ ที่ต้องการให้คนเนี่ยเข้ามาจอยเข้ามาร่วมกันเยอะๆเนี่ยแนะนำให้ใส่ประเภทของห้อง Open Chat ให้ตรงนะคะ เวลาที่ผู้ใช้ LINE เขา search หาห้อง Open Chat ตามความสนใจเนี่ยเขาจะได้เจอเราได้ง่ายขึ้นนะคะ อันต่อมานะคะ new member notification นะคะ new member คือต้องการให้มีการแจ้งเตือนไหมเมื่อมีสมาชิกใหม่กดเข้าจอย Open Chat นะคะ Show Open Chat in Search นะคะ แสดงห้อง Open Chat นี้ในการ search หาหรือไม่นะคะ ต่อมา Max Participant นะคะ ก็คือเลือกจำนวนคนสูงสุดของห้อง Open Chat นี้ ในที่นี้เลือกได้สูงสุดที่ ห้าพัน คนนะคะ มากกว่ากลุ่มไลน์ปกติที่ ห้าร้อย นะคะ Privacy Setting ค่ะ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวต่างๆ โดยปกติเนี่ยการเปิด Open Chat ขึ้นมานะคะ จะมีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเนี่ยได้ สาม แบบก็คือ หนึ่ง ห้องที่เป็น Public หรือห้องที่เป็นสาธารณะนะคะ เปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถกดร่วมจอย Open Chat นี้ได้เลยนะคะ อันที่สอง Require code to join ค่ะ สมาชิกจำเป็นจะต้องมีรหัสเพื่อกรอกเพื่อกดเข้าร่วมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเรากดเนี่ยระบบก็จะถามว่าจะให้ใส่โค้ดเป็นอะไรนะคะ ซึ่งเวลาที่สมาชิกเขาจะจอยเนี่ยเขาต้องใส่โค้ดเดียวกับที่เราตั้งค่าไว้นะคะ อันที่ สาม require admin approval นะคะ ข้อนี้เนี่ยคุณจะต้องสร้างคำถามให้สมาชิกเนี่ยกดพิมพ์คำตอบมาก่อนเมื่อกดเข้าร่วม Open Chat โดยแอดมินเนี่ยหรือเราเนี่ยสามารถพิจารณาก่อนอนุมัติได้ว่าจะให้คนคนนั้นเข้าร่วมหรือไม่ให้เข้าร่วมนะคะ ก็กดสร้างคำถามได้เลยค่ะ อันต่อๆไปนะคะก็คือ manage member manage permission ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่าแอดมินต่างๆนะคะสิทธิสิทธิแอดมินต่างๆ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าอื่นๆทั่วๆไปนะคะ wallpaper chat history นะคะ delete ข้อมูลต่างๆ แล้วก็ไปจนถึงพวกการแบบ leave open chat หรือออกจากห้อง open chat นะคะ นอกจากฟีเจอร์อื่นๆที่คล้ายคลึงกับกลุ่ม LINE ปกตินะคะ เจ้าตัว Open Chat เนี่ยยังมีฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจที่ทีมอยากแนะนำเพิ่มเติมก็คือ Bot นะคะ โดยในตัว bot เนี่ยจะแยกออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ ก็คือ หนึ่ง Translator นะคะ หรือตัวช่วยแปลภาษานะคะ จะมีให้เลือกหลากหลายภาษามากๆ ทั้งอังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี จีน เยอรมันนะคะ ก็สามารถเลือกตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นอังกฤษไปเกาหลีนะคะ อังกฤษไปไทย หรือจริงๆมันเป็นสลับกันไปมานะคะ อังกฤษไทยไทยอังกฤษ อังกฤษเกาหลี เกาหลีอังกฤษอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัวต่อมาของบอทนะคะ ก็คือ Spam Filter นะคะ หรือตัวช่วยลบข้อความไม่พึงประสงค์ต่างๆ โดยที่เราสามารถกดเพิ่ม keyword ตามที่เราต้องการได้เลยเนี่ยค่ะ เลือกเพิ่ม add keyword เข้าไปนะคะ อาจจะเป็นพวกคำหยาบหรือคำไม่พึงประสงค์กับแบรนด์ก็ได้นะคะ ตัวที่ สาม นะคะก็คือตัว auto responder นะคะ หรือตัวช่วยตอบกลับอัตโนมัตินะคะ โดยจะแยกออกเป็นอีก สาม ทางก็คือ หนึ่ง greeting นะคะ สอง schedule message แล้วก็ สาม ตัว reply to keyword นะคะ greeting ก็คือข้อความต้อนรับสมาชิกใหม่ เมื่อมีสมาชิกใหม่ join open chat มาเนี่ยระบบก็จะส่งข้อความทักทาย โดยทั่วไปเขาก็จะส่งเป็นแบบข้อความทักทาย แล้วก็บอกกฎของ Open Chat นั้นๆนะคะ ตัวที่ สอง ก็คือตัว schedule message หรือข้อความตั้งเวลานะคะ ระบบก็จะส่งข้อความตามที่เราตั้งไว้ อาจจะเป็นแบบแจ้งเตือนรายเดือนในการชำระเงินต่างๆ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัวที่ สาม reply to keyword นะคะ เวลาที่กลุ่มแชทเนี่ย มีคนเยอะๆนะคะ ก็อาจจะเจอปัญหาที่เราจะต้องตอบคำถามเดิมๆซ้ำๆอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ช่วยคุณได้นะคะ ในการแบบว่า reply to keyword ต่างๆนะคะ และมาถึงส่วนในการเชิญเพื่อนนะคะ ในการที่เรามี Open Chat แล้วเนี่ยเราก็ต้องเชิญคนเข้ามาจอย Open Chat ของเราใช่ไหมคะ คุณสามารถเลือกเชิญได้หลายทางนะคะ โดยกดตรงคำว่า invite ค่ะ เลือกแชร์ลิงก์แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปแปะตามเพจ ไอ จี หรือเว็บเพจต่างๆ ก็ได้นะคะ อันต่อมาคือ invite friend นะคะ หรือเชิญเพื่อนจาก LINE ของคุณก็ได้ อันที่สามนะคะจะเป็นการบันทึก คิว อาร์ code อาจจะปริ้นแล้วก็ไปแปะที่หน้าร้าน หรืออาจจะเอาไปอัปโหลดใน ไอ จี ในเว็บต่างๆของคุณก็ได้เพื่อแชร์ให้คนเนี่ยเข้ามาร่วมจอย Open Chat ของคุณนะคะ มาถึงข้อดีของ Open Chat นะคะ จริงๆ Open Chat เนี่ยมีข้อดีหลายข้อนะคะ เช่นสามารถมีสมาชิกเข้าร่วมได้หลายพันคนนะคะจำนวนมากต่างจากกลุ่ม LINE ปกติที่จะเข้าร่วมได้เพียง ห้าร้อย คนนะคะ สมาชิกแต่ละคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ว่าห้องแชทนั้นๆ Open Chat นั้นๆเนี่ยเขาต้องการจะใช้ชื่ออะไรนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานนะคะ แล้วก็พูดถึงความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานเนี่ยความเป็นส่วนตัวของห้องเนี่ยก็สามารถตั้งได้หลากหลาย เช่นเป็น Public นะคะ หรืออาจจะต้องแบบ require code ในการจะต้องใส่โค้ดก่อนเข้าร่วมนะคะ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวของสมาชิกก็สูงนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ชื่อจริงนะคะ ใส่ชื่ออะไรก็ได้ในวงการนั้นๆนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยสมาชิกแต่ละคนในห้องเนี่ยในการพูดคุยกันเนี่ยไม่สามารถ add ไลน์ทักกันส่วนตัวได้นะ นึกออกไหมเวลาที่เราใช้กลุ่มแชทเนี่ยในกลุ่มนั้นอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน หรืออาจจะเป็นแบบใครก็ตามเนี่ยเราอยากทักเขาส่วนตัวเราก็แค่กดที่โปรไฟล์เขาแล้วก็ add ไลน์เขาไปคุยใช่ไหมคะ แต่ว่า Open Chat เนี่ยไม่สามารถทำเช่นนั้นได้นะคะ ก็คือกดที่โปรไฟล์เนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจะเป็นแค่รูปกับชื่อนะคะแค่นั้นเองไม่สามารถ add friend ไปคุยกันส่วนตัวได้ ถ้าอยาก add friend หรือต้องการแบบว่าคุยส่วนตัวเนี่ยก็ต้องส่งเป็นลิงก์ add หรือให้ ไอ ดี กันเองอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เจ้าตัว Open Chat เนี่ยมีฟีเจอร์บอทให้ใช้ที่ทีมแนะนำไปก่อนหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัว greeting message หรือพวกเอ่อ reply to keyword อะไรต่างๆนะคะ สามารถนำไปใช้กันได้ แต่ว่าข้อควรระวังในการใช้งาน Open Chat เนี่ยก็มีเช่นกันนะคะเอ่อเนื่องจากที่มันสามารถเปลี่ยนชื่อได้อิสระมากๆนะคะ ต้องระวังในการใช้งานเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนที่เราคุยด้วยนั้นเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่นะคะ มีคนถามเข้ามาบ่อยมากๆเลยว่าเราใช้ Open Chat ขายของแทน LINE OA ดีไหมนะคะเอ่อไม่เสียค่าใช้จ่ายในการใช้งานด้วย จริงๆ ในแง่ของการสร้าง Community กับลูกค้าเนี่ยสามารถทำได้ แต่ไม่แนะนำมากนะคะ เพราะว่า Open Chat ไม่ได้เป็น one way communication เหมือนตัว LINE OA นะคะ มันมีลักษณะเป็นแบบห้องแชทที่ใครจะพิมพ์อะไรมาเมื่อไหร่ก็ได้ ในกรณีที่ลูกค้าเขาอาจจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับแบรนด์อะไรเงี้ย แล้วเขามาต่อว่าแบรนด์เราต่อหน้าลูกค้าท่านอื่นๆ ก็จะไม่เป็นผลดีกับแบรนด์เท่าไหร่ใช่ไหมคะ และแม้ว่าปกติเนี่ยแอดมินจะมีสัญลักษณ์รูปมงกุฎอยู่ที่โปรไฟล์เสมอนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยลูกค้าเขาไม่ได้สังเกตแล้วก็เกิดการแอบอ้างกันได้นะคะ เคยเจอเหตุการณ์ใน Open Chat เนี่ยที่มีคนแอบอ้างแบรนด์แล้วก็ทักเข้า Open Chat กลางดึกเลย แจ้งโปรโมชั่นเซอร์ไพรส์นะคะ แจ้งให้สมาชิกเนี่ยรีบซื้อรีบโอนเงินภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย แล้วมันเกิดการโอนเงินกันจริงๆนะคะ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อแบรนด์อย่างมากเลยนะคะ โอเค และนี่คือทั้งหมดของการตั้งค่าแล้วก็การใช้งาน Open Chat นะคะ ถ้าใครมีคำถามหรือต้องการทราบเรื่องไหนเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ หรือว่าทักมาหาเราที่ LINE at line by Sellsuki ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ